เอาแย่งกันจุ๊บ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแกล้งเนี่ย นะมาหาพ่อจุ๊บ จุ๊บพ่ออีทอีกแล้ว จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว ถ่ายหรือกินหัวมั้งเห็นหัวหยองกินหัว เฮ้ยน่ารักจังเลย มาแล้วมาแล้วหนูน้อยมาแล้ว เฮ้ย กินขนมปังไหมลูก กินขนมปังไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บกัน
จุ๊บจุ๊บ พอ
ไปถึงหัว เพราะตัวนี้ไม่กินได้นะ
ได้ค่ะบอกว่าให้เอาเล็กๆ
ต้องเอาแบบ ซ่อนไว้ไม่งั้นตัวใหญ่มันถูกเข้าไปเก่ง